สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตรอม เจ้าตัว Poco X3 นะครับ ตัว CPU จะเท่าเดิมนะ เวลาปิดดันเหมือนเดิมเลย กดตัวนี้ขึ้นไฟคือปิด ระบบ Wi-Fi Bluetooth ใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ผมยังไม่ได้ลองเชื่อมแบบจริงๆจังๆนะ แต่เปิดอะไรใช้ได้หมด เรื่องสแกนนิ้ว สแกนได้แต่อาจจะยากนิดนึงนะครับ สแกนนิ้ว ถ้ามือเปียกๆหรือมือชื้นๆนี่สแกนแทบจะไม่ได้เลยนะ แต่มันสแกนได้อยู่ มันสแกนยากนะ จริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะ ตัวนี้หรือเปล่า นะเห็นไหมสแกนได้แต่มันสแกนยาก ถ้าบางคนไม่ได้ซีเรียสอ่ะไม่เป็นไรพี่ จะเป็นรอมดวงตานะครับรอมเสียดอย Android 11เป็นรอมดวงตา อัปเดตเหมือน Poco F3 เลยรอมตัวเดียวกัน ระบบเสียง ไม่บักนะครับใช้ได้ หน้าจอปรับเฮิร์ตได้120ปกติเลย Wi-Fi ใช้ได้หมดเลยนะก็คร่าวๆไม่มีอะไรมากจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอตัวไปก่อนนะครับเทสสแกนนี้อีกรอบ มันสแกนยากมาก แต่มันใช้ได้นะถ้ามือไม่เปียกอ่ะ เห็นไหมมือผมเปียกด้วย ก็มีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ